คนที่ดูเขาอยู่คือเป็นคนที่แบบ เขาบอกว่า หาห้องแบบนี้มานานแล้ว
หมายถึงห้องที่หลักเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ที่ไม่พูดอะไรอะ <laughs> เขาบอกหาห้องที่เราก็บอกว่า200กว่าคนที่มาดูเนี่ย มาดูอะไรก่อน เพราะว่านี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไง ตะกี้คือนั่งพูด นั่งพูดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ถามบอกทุกคนที่อยู่อยู่ทำไมเนี่ย มาดูทำไมไปดูคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าหาช่องแบบนี้มานานแล้ว ก็เลยบอกมันมีอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกช่องที่ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบไปแบบที่ไหนก็คือแบบ
เออทุกเขาบอกทุกช่องคือแบบเหมือน
มีแต่
entertain ไง
เหนื่อยคุณดูก็เหนื่อยไงคุณดูก็เหนื่อยนึกออกปะ
entertain แล้ว น่าจะแหละ
หนึ่งวัน หนึ่งวันก็พันเรื่องหนึ่งแมชก็หนึ่งแมชก็แบบมีหลายเรื่องเลยก็เลยแบบทุกคนก็เหนื่อยอยากพัก
แล้วเขาก็มาที่ช่องฉันแล้วเราก็ไม่พูดอะไร แล้วเขาก็แบบ เราก็ถามบอกว่า มันเราไม่คุยอะไรนะเราไม่ทำอะไรนะแบบไม่ต้องสั่งให้เราทำเพราะว่าเราไม่ทำ เออเรื่องเดียวที่เราจะทำก็คือถ้าสมมุติใครมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็พิมพ์ก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาหมายถึงว่าพิมพ์เมนต์
โอ้ ที่รักที่รักที่รักโอ้น้องน้องลงยังนะ น้องยังอยู่ ที่รักมีน้องน้องยูกิน้องเป็น นักร้อง ใน TikTok แล้วน้องกำลังมีภาวะไม่ใช่กำลังมีแบบมีโรคซึมเศร้า
อ๋อคุยได้คุยได้
เมื่อกี้หนูก็ให้น้องยิ้มแต่ว่าน้องน้องจะกำลังจะลงอันนี้แล้วไง
อ๋อได้ได้
ก็เลยแบบไม่อยากกวนแล้ววันเนี้ยให้น้องพักผ่อนดีกว่า
อ๋อ ก็เนี่ยเราก็บอกว่าเออแบบใครมีปัญหาอะไรก็แบบ ดันเมนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราคุยแบบเหมือนเป็นช่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรฮีลใจให้อะไรเงี้ย
อืม
เออก็ตะกี้ก็มีคนก็พูดเรื่อง หลายเรื่องอยู่ แล้วก็พูดตอนแรกก็จริงจังนะก็แบบเหมือนเขาไม่ยอมออกจากบ้านเพราะว่าเขาน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
กลัวคนอื่นมองอะไรเงี้ยเราก็แบบช่วยอธิบายบอกเขาไปใช่เสร็จสักพักหนึ่งปุ๊บก็คุยกันแบบจริงจังหลายๆเรื่องแล้วก็มีคนพิมพ์เริ่มมีคนพิมพ์บอกว่าเออหนูก็มีปัญหาค่ะแบบหลับตาแล้วมันมืด
อืม ฮะ
เขาบอกว่าเขามีปัญหาหลับตาแล้วมันมืด ต้องทำยังไง ก็เลยแบบ แล้วแต่มึงแล้วกันก็ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็คือมาอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยเต็มเลย แบบพี่รู้ไหมคะทำไมนกบิดนกถึงไม่ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เดี๋ยวเที่ยวก็ ทำไมนกถึงไม่ว่ายน้ำ
เออ เพราะนกไม่มีมือ
แต่นกมีตีน
ไม่รู้ปล่อยเขาไปเถอะ อ๋อแล้วเราก็คุยเรื่องไอ้นี่ คุยเรื่องพี่จี
คุยเรื่องหนูเหรอคะทำไมอะคะ
ใช่ คนดูเท่าไหร่คนดูพี่จีเท่าไหร่
เรื่อง 1,100
เออของเรา2,700
จริงเหรอ
อืม
คิงทำไมเนี่ย
เป็นไงช่องแบบมินิมอล คนดูเยอะ
คิงทำไม
นะ
คิงเพื่ออะไร
ชนะไงแค่นี้ก็ชนะ อยากชนะแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่เราบอกทุกคนบอกว่าทุกคนที่อยู่ทั้งห้องของผมกับห้องของพี่จีอ่ะ ไม่เราคุยกันเรื่องแฟนคลับอะไรเงี้ยบอกว่าพี่จีอ่ะเคยอยากมีแฟนคลับ ไม่ใช่อยากมีคือเราอ่ะเป็นคนที่มีแฟนคลับอยู่แล้ว เวลาเราไปงานถูกไหม
อ่า อืม
เนี่ยเห็นปะคนมากดเข้าทีมเราเยอะไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเวลาแบบมันไปห้องอื่นแล้วเขาจะกลัวว่าเรามีคนในทีมเยอะ ไม่ต้องมากดสมัครในทีมเยอะ อย่ากด เดี๋ยวไปห้องอื่นแล้วเขาไม่กล้าเล่นด้วย ไม่ต้องกด ไม่ต้องมาสมัครในทีมอะไรทั้งนั้น
อืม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 ยังไงต่อ
เออ แก๊งเราต้องอยู่แค่น้อยๆอืม
อืม
ไม่เราก็บอกเขาว่าแบบเหมือน พี่จีก็เห็นว่าเวลาเราไปงานแล้วก็เหมือนแบบ มีแฟนคลับตามอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่จีก็เคยพูดบอกว่าพี่จีอ่ะไม่เคยมี
อืม
moment นี้
อืม
เราก็เลยบอกว่าเออ เหมือน อะไรนะอุ้ยมีเราแก๊งเราจะ400คนแหละ เราก็เลยบอกว่าพี่จี บอกไม่เคยมี moment นี้เราก็เลยรู้ว่าพูดอะไรวนไปวนมา ไม่ มัวแต่ดูแก๊งคนสมัครเข้าแก๊งอยู่เนี่ย
ไปกินยาก่อนไหม
ก็คือ
อืม
อ๋อเราก็บอกว่าตั้งแต่พี่จีมาเล่น TikTok อะคนก็ดูพี่จีคืนหนึ่งแบบเป็นพันคน2,000คน3,000คนอะไรเงี้ย ก็คิดว่าแบบ
ครับ
เหมือน ถ้ามีโอกาสใครที่อยู่ห้องเราตะเกียก็ไปบอกพี่จีหน่อยว่าเออ
อืม
แบบให้พี่จีจัด meeting นะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็บอกให้เราจัด ให้เราเป็นคนจัด meeting อะไรเงี้ย
ใครจะมาใครจะมา
เราก็เลยถามบอกว่าถ้าจัดแล้วใครจะมา
เออใครจะมา
เออแบบจะมากันจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คือแค่อยากให้พี่จีได้รับความรู้สึกที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าไง ให้พี่จีรู้ว่ามีคนรักพี่จีเยอะอะไรเงี้ย แค่นั้นเองหรือแบบ feel ที่พี่จีไม่เคยได้รับ อืม ซึ่งถ้าใครจะมาเดี๋ยวมารับเงินที่เรานะเราให้คนละ300โอเคปะ มีข้าวฟรีข้าวฟรีสองกล่อง
มีข้าวฟรีสองกล่องด้วย
พูดเล่นพูดเล่นทุกคนเขาจะมาเขาก็มาด้วยใจแหละก็อยากมาเจอพี่จีแหละ เพราะว่าพี่จีสนุกสนานเขาบอกว่าพี่จีมอบเหมือนแบบคืนไหนไม่ได้ดูแต่ทุกคนก็มาบอกกันนะบอกเหมือนไม่ได้ดูพี่จีไลฟ์แล้วก็เหมือนแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนนอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าเออไม่รู้ตอนนี้เมนพี่จีเป็นไงแต่ก็คิดว่าเออถ้ามัน เราก็เลยบอกว่าให้พี่จีไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อน
ใช่
เมื่อไลฟ์ครบ3 ปีเมื่อไหร่ก็ค่อยจัด meeting อะไรเงี้ย
3 ปีเลยเหรอ
ไม่รู้เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะถูกปะเราก็แค่ทำ เราก็ให้ความสุขคนไปแล้วตัวเองมีความสุขตัวเอง
จริง
ก็มีความสุขไป
อืม
ส่วนใครที่อยู่ห้องนั้นแล้วอยากเจอห้องเงียบๆไม่พูดอะไรก็มาห้องเรา
อืม มีคนบอกว่าจัดวันเกิดพี่จีไหม
อืม
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็เลยแบบไม่คือขนาด
แต่จัด
เวลาไป
แต่จัดรวมกันไม่ได้นะ
อะไรนะ
แต่จัดรวมกันไม่ได้ meeting อะ
ทำไมอะคะ
meeting มงกุฎอะ
อ๋อ
ด้อมพี่จีที่เป็นมงกุฎถ้าสมมติจัดรวมกันกับด้อมช้างอ่ะ
อ่า
คือฝั่งเราจะเยอะมากพี่จีจะแบบ เดี๋ยวพี่จีจะรู้สึกไม่ดีอีกเพราะว่า ตอนนี้คนดูเราก็เกือบหมื่นแหละ เราก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นไลฟ์กับใครหรอก
เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร
แล้วไงต่อพี่จี
ก็คือเวลาแบบจีอะไปกับพี่ฮั่นใช่ไหมแล้วก็แบบแฟนคลับพี่ฮั่นก็จะแบบอยู่แบบรอพี่ฮั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบช่วงแรกๆก็คือแบบเวลาเจอ
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
เรายืมเงินเขาไว้ยังไม่ได้คืน
<laughs> ติดหนี้เขา เออ ก็นั่นแหละก็เลย ก็เลยแบบเวลาเจอแบบ
นี่อย่ากด PK นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ากดเดี๋ยวเธอแพ้แน่นอน
ลองดูสิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่รับ
เร็ว
ไม่เอาไม่รับ
ตาหนึ่งตาหนึ่ง ตาหนึ่งเร็ว
ด้อมช้างด้อมช้างไม่ต้องเคาะจอไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องส่งของขวัญเลย ไม่ต้องให้เขาชนะไปให้เขาชนะไป เราโอเคเราโอเคไม่ต้องส่งอะไรทั้งนั้น Universe ที่ส่งให้เราตอนเราแบบนั่งดูทีวีอ่ะไม่ต้องส่งมาแล้ว
โอ้ได้อยู่นี้ด้วยเหรอวันเนี้ย
ได้สี่ลูก
โอ้โห
ได้สี่ เราถามเขาไงว่า มีช่องที่แบบ นั่งนิ่งๆแล้วไม่ทำอะไรไม่ทำตืดอะไรเลยอ่ะ
อืม
มีใครเขาแบบอยู่ๆเข้ามาให้ universe ไหมอะไรเงี้ย อืม
อ๋อก็เลยเขาก็ยิงให้ที่รักเลย
เขา เขาเหมือนเขาพิมพ์มาบอกว่า universe universe
อ๋อเขาอยากส่งให้เหรอ
อืมอยากส่งให้แต่ว่าไม่มีตังค์ส่ง เป็นแบบ เป็นรูปอีโมจิเป็นพวกกราฟิกขึ้นเขาก็เลยส่งเป็นตัวอักษรแทน Universe
ที่รักทุกคนบอกว่าไม่ใช่ universe unirose กุหลาบ
Universe
uni กุหลาบ อืม
คุณจูน
เคยได้หรือเปล่าเคยได้หรือเปล่าเรือยอชต์อะเรือยอชต์อะเคยได้หรือเปล่า
เคย
เคย
มากกว่าเรือยอชต์ก็เคย
เคยได้แบบเจ็ตหรือเปล่าเจ็ตอะเจ็ตอะ
เคยได้มากกว่าเรือยอชต์ก็เคยเจ็ตก็มากกว่าเจ็ตเราก็เคย
จริงเหรอจริงเหรอ
เราได้เรืออะไรเรือหางยาวแล้วก็ได้เฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
เคยได้ยัง
รอรอรอ
เคยได้เฮลิคอปเตอร์ยัง
เฮลิคอปเตอร์ยังมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
มีคนที่เป็นเทพเลเวล60ของเราอ่ะเขามาให้
เหรอ
ใช่
อ๋อหน้าตามันเป็นยังไงอะอยากดูจัง
มันจะแบบบินมามันจะเป็นเหมือนเป็นรูปป่าขึ้นมาก่อน
อืม
คือมันตอนแรกมันจะขึ้นเหมือนรูป universe ใช่ป่ะเลอะไร
อืม
universe อะไรเลเดเดเดแล้วอยู่ๆก็มีฮออ่ะขึ้นมา
อืม
แล้วรูป
อืม
universe มันก็แตกออกแตกตกปุ๊ชแล้วก็เป็นรูปฮอตึ๊ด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 
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ย แต่คนที่ส่งต้องเลเวล60นะ
เหรอ
ใช่
มันเลเวลมันอยู่ถึง50ไม่ใช่เหรอ
มันมีเลเวล 60ด้วย
เยี่ยมเยี่ยม มีเลเวล60ด้วย
ใช่แต่แบบจะเทพมากคนเนี้ยคือจะเทพมากแล้วเวลาเจอมันก็จะต้องแบบ ไม่เขาบอกไม่ให้เราพูดเยอะเพราะว่าเวลาเขามาส่ง
แล้ว อ๋อความลับความลับ
เนี่ยทุกคนอยากโกรธเห็นไหมคะแนนนำเขาไม่เอา อุ้ย นี่ขนาดดูกันหมื่นเกือบหมื่นคนเนี่ย
ราไม่ใช่
ไม่ต้องโกรธ ไม่อยากให้พี่จีเขาน้อยใจอย่าไปทำโอ้ย ไม่พูดแล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งทำ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
กอล์ฟกอล์ฟขอบคุณค่ะ ว้าวเยี่ยมเยี่ยม Happy Friday
แล้วไงต่อนะพี่จีเล่าต่อ
ก็นั่นแหละก็คือเวลาเจอแฟนคลับอ่ะก็คือแบบทำตัวไม่ถูก ไม่ถึงว่าก็คือแบบตัวจริงๆอ่ะไม่ถึงแบบจีจีก็ไม่เคยมีแบบ moment แบบนั้นไงหนูก็จะแบบไปงานแล้วก็คือแบบมีหน้างานแค่นั้น
อืม
ใช่
นี่ไงพี่จีก็ถามคนในเมนสิ เหมือนบอกว่าถ้าแบบ
ว่า
มีใครอยากเจอจีไหมเผื่อแบบมีโอกาสได้ meeting กัน จีอยากมี moment บ้าง อยากทำอะไรก็พูด ไม่นานก็ตายแล้วพูดไปเถอะ
โอ้ย
อยากทำอะไรพูดทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำ
แป้งป้อนขอบคุณค่ะแต่จริงๆจริงๆมีคนอยากเจอหนูไหมอ่ะมาแค่แบบกลัวว่าจัดแล้วก็คือไม่มีใครมา
ทุกคนทุกคนน่ะจะบอกจะพิมพ์บอกหมดแหละว่าอยากเจออะไรเงี้ย
พี่ อืม ใช่ในนี้อ่ะก็คือแบบมันพิมพ์ได้ไงว่าแบบอยากเจอค่ะอยากเจอค่ะ
แล้ว แล้วพอถึงใช่ เขาจะบอกว่าอยากเจออยากเจอแล้วตอนที่เราจัดจริงๆอ่ะ
ใช่ เออพอจัดปุ๊บ
จัดเสร็จปุ๊บแม่งไม่มีใครมาเลย
ไม่มา เออ
เออ
กลัวกลัวไม่มีใครมากลัวเหงา
อืม
ใช่ กลัวเหงาอ่ะ อู้
อะไร
ว้าว
อะไร
หนูชนะ อ๋อแต่มันสูสี สูสีมากเลย
ไม่ ไม่ใช่สูสีคือเราบอกแล้วว่าไม่ต้องส่งไงเราบอกคน
อ๋อ
ที่ดูช่องเราว่าไม่ต้องส่ง
แบบครอบครัวที่รักมาช่วยหนูเหรอ
ใช่ให้ไปเนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูเลยเนี่ย
ขอบคุณ
คุณแยมยิ้มอะไรเนี่ย จริงๆเขาจะส่งให้เรา
อ๋อ
เขามาพิมพ์ในข้อความของเราว่าแบบ ขอ อยากส่งให้อยากส่งให้เราก็เลยพิมพ์เป็นข้อความกลับเหมือน
อ่า
เมนชั่นเขาว่าไปส่งให้พี่จีเลย
อ๋อเหรอ
ได้
My number one MVP เยี่ยมยิม Double J Number two เรมิชาน Number three Golf สหัทยา คุณเคนดี้ขอบคุณค่ะซิลีนขอบคุณค่ะเอกครับขอบคุณค่ะ
คุณ
กัง กัง
คุณพาทาโรนาโท
กัง พันกุราจังหนูอ่านชื่ออันนี้ไม่ถูกแน่ๆเลย
ขอบคุณครับ คุณไบร์ทขอบคุณครับคุณโซดาคุณจูคุณจีจี้คุณเบียร์
แคนกุคังกุราจังเหรอคะ มินนี่
คุณเชอรี่ขอบคุณทุกคนครับคุณจอห์นชาวไร่
ไซ ชื่อเมนสูง154 ขอบคุณ
ชื่อเหมือนในเกมเลยคุณจอห์นชาวไร่ ชื่อคนที่เป็น MVP เราคนแรกอ่ะ
อือหือ หนูดูหนูช่วยดูให้
เหมือนพระเลยอ่ะ
พาทาโรนาโท
เหมือนบทสวดเลยอ่ะ
พาทาโรนาโท
เหมือนบทสวดอ่ะ พาทาโลนาโท
พาทาโรนาโท
มีคนตอบไหมในเมนต์อ่ะ
มีค่ะว่าอยากเจอแบบอยากไปอะไรอย่างเงี้ย
มาไหมมาไหมเดี๋ยวแบบ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัดให้ แบบพี่จี อยากให้พี่จีมี moment ไงเดี๋ยวจัดให้ทุกคนมาเจอพี่จี
หนูตื่นเต้น
พี่จีจะได้
ที่รัก
พี่จีจะได้มีความสุข ดีไหมทุกคน
ที่รัก
ในเมนต์มีเขียนว่าอะไร
มีคนหนึ่งที่อยู่อเมริกาด้วยซีลีนอะซีลีนคืออยู่อเมริกาเลย
ในเมนต์เขียนว่าอะไรวะ ในเมนต์เขียนว่าอะไรอ่ะ
ไปค่ะไปค่ะดีดีค่ะ
ดีดีดีเขียนเยอะใช่
ไปค่ะไปค่ะ ดี ไปค่ะไป อยากไป
ได้ได้ ใบ
อยากไปเดิน
บัตร meeting ใบละ50,000ไม่เป็นไรหรอก
มิจฉาชีพ
<laughs>
มิจฉาชีพ
เราต้องชักชวนให้ทุกคนอยากก่อน พอถึงเวลาแล้วก็
โอ้โห โอ้โหที่รักขนาดบรูโนมาก็คือไม่ถึง <laughs> บาทบรูโนมาก็คือไม่ถึง50,000อ่ะ
ไม่ก็คือจัดครั้งเดียวอ่ะ
เราอ่ะใครก่อนเราอ่ะ <laughs> เราใคร
ไม่เราจัดครั้งเดียวไงแบบเอาสักประมาณเท่าไหร่ เอาสัก1,000คน ไม่เอาเอา999คนเดี๋ยวนะ50,000คูณ999ได้เท่าไหร่
นั่งโอ้ยมิจฉาชีพทำงานแล้วทุกคนมิจฉาชีพทำงานแล้ว
แล้วพอ meeting จบปุ๊บไม่เห็นพี่จีไลฟ์อีกเลยนะ
พอรวยแล้ว
รวยแล้วกูไปใช้ชีวิตแล้ว ไม่มีทั้งนั้นอ่ะซางมินยาดมมากดขอไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย กูไม่รู้จักแล้วกูไปอยู่กับคุณซีรีนที่อเมริกาแล้ว
ซิลินถ้าพี่ไปอเมริกาก็พาพวกพี่ไปทัวร์ด้วยนะ
ผ่อน0% 24 เดือนได้ไหมคะ
อะไรนะ
มีคนถามว่า
0% 24
ผ่อน0%ไม่ได้ลูกถ้าลูกผ่อน0%นะตอนจบงานพี่ต้องมาตามทวงเงินลูกอีกค่ะ อืม ไม่เอา
ตลก ตลกอ่ะ เอ้ยแต่แบบจริงๆอ่ะในใจก็คือแบบในใจลึกๆก็คืออยากจัดจริงๆอ่ะ แต่ว่าแค่แบบกลัวมากกลัวมากว่าคนจะไม่มา
ป่ะแต่ตอนรูดบัตรก็คือเราชาร์จ400%
โอ้โห
400%ก็200,000เอง รวมค่าบัตร50,000แล้วก็ค่า มีอะไรอีก
บัตรทองคืออะไรอ่ะที่รักบัตรทอง
บัตรทองโกไงบัตรโก
ทุกคนบอกว่าชาร์จแพงไปค่าบัตร50,000ชาร์จแพงไป มิจฉาชีพ
ไม่มิดไม่มิด
มิด
แล้วเดี๋ยวตอนที่ทุกคนมางานใช่ป่ะอ่ะไม่ต้องชาร์จก็ได้อ่ะขอชาร์จแค่100%แต่ตอนทุกคนมางานอ่ะเราจะเปิดฟรี Wi-Fi ทุกคนก็ต่อ Wi-Fi ที่งานได้แล้วเดี๋ยวเราอ่ะใช้วิธีการแบบใครที่เชื่อม Wi-Fi เราก็แบบ เหมือนดูดข้อมูลในโทรศัพท์เขา
อ๋อที่รักบัตรทองบัตรทองโรงพยาบาลอ่ะบัตรทองโรงพยาบาล
ดูดเงินใน บัตรทองโรงพยาบาลไปคุยกับหมอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม นั่นแหละ
อืม ใช่มิดมากมิจฉาชีพ มิดสุด
ไม่มิดนี่มิดที่ไหนเขาจะมาบอกแผนขนาดนี้เรา อะเพื่อนกันพวกเราอะเพื่อนกันทุกคน
ๆอ๋อก็เลยบอก
ใช่เราก็เลยบอกนี่ราคาเพื่อนแล้วนะ
ราคา
ถ้าไม่เพื่อนเนี่ยเดี๋ยววันจริงอะราคาบัตร100,000แล้วแบบโอ้ยแพงนี่เราบอกแล้วราคาเพื่อนกัน
อื
คนกันเองสุด
ม ราคาเป็นมิตร
ๆอย่าไปจัดราชมังอะไม่เอา
จากที่ไหน
เอา จัดแบบแถวรัชดาอะไรเงี้ยร้านส้มตำอะไรเงี้ย
ร้านส้มต
ราชมังค่าเช่าแพงไม่เอาไม่เอา ร้านส้มตำเลยเชื่อเรา
ำโห ค่าบาท50,000ราชมังไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราเป็นผู้จัดเราจะไปทำให้ต้นทุนมันสูงทำไมแล้ว
บัตรค่าบัตร50,000ร้านจัดแฟนมิตที่ร้านส้มตำไก่ย่างเฉยคืออะไร
ทำไมอ่ะไก่เลี้ยงมาอย่างดีนะไก่เนื้อ A5 เลยนะ
ไก่ก็มีเนื้อเอห้าว
เออ ไม่รู้อะดิเคยกินเปล่า ไฟไดนิ่งอ่ะ
โอ้ย ที่รักอะหนักอะนะที่รักอะหนัก
อะไร
หนัก
ไม่หนัก
มึงอะหนักแล้ว ไก่ย่างห้าดาวก็มา
วันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ
วันนี้เหรอคะ
อือฮึ
ใช่วันนี้แบบคนไม่ค่อยอยู่อ่ะอุ้ยพี่ไดยังอยู่เลย พี่ไดทำอะไรก่อนพี่ไดทำอะไรอ่ะ
แล้วเอาแล้วตะกี้ไม่ได้คุยกับพี่ไดเหรอ
คุยแล้วค่ะคุยเรียบร้อยแล้ว พี่ไดมาหลังจากประธาน
เรา
แล้วก็พี่ไดก็เป็น Creative Director สวัสดีค่ะชื่อไก่ทองอ่ะชื่อไกลทองแม่
ทุกคนไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ตั้งให้
no tap no tap no tap ไม่งั้นเราจะชนะไม่เอา ไม่ต้องเล่น ให้เขาชนะเก็บสกอร์ไปเยอะๆ
ก็แล้วแต่ทำอะไรก็ทำปะ